สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่ายและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุขคนนะครับเด้อ วันนี้ก็ มาพบพ้อกับช่องลุงตู่เด็กสกลคนมักขมิ้นลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง ขณะนี้เวลาห้าโมงกว่าๆแล้วพี่น้องจะเที่ยงแล้ว หากระตื่นนอนมาครับ
เที่ยงแล้วสิบ่ายแล้ว
ตื่นนอนกันมากคือเก่าครับพี่น้องหาแล้วอยู่ได้กินคือเก่าครับ ทางบ้านแม่สุภาพเพิ่นยังกินอ้อมันคือเงียบนะครับเลย บ่เห็น โทรมาตะวันสิโทรมาสามโมงสี่โมงโทรมาแล้วมื้อนี้ <laughs> ยังเงียบเลยเกลิงต้มน้ำมันหยังเกลิงนี่
น้ำลวกผัก
บ่พักหยัง
หืม
มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูสองรายการครับพี่น้อง มีหมกปลา
ล้างมือก่อน
หมกปลาและการ อิหยังก็ ผัด พริกหยวกใส่ไก่อย่างนี้นำทีมโดยเกลิงน้อยกับ ป้าหน่อยอย่างนี้ สวัสดีเกลิง
จ้าหวัดดีจ้า
เฮ็ดหยังกันน่ะ
ตำพริก มันมกมกปลา
โอ้ แม่นบ่กระเลิง
อืม
เฮ็ดเป็นของเขาอยู่บ่เนี่ย เอาหม้อฮ้อนนั่นน่ะกระเลิงไงล่ะสวัสดีครับป้าหน่อย โอ้มันนี่คือหน้าใสหน้าขาวเนี่ยมันนี่
ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ไม่มีน้ำล้างมือ
หืม น้ำมันนี่ เพื่อเอาอัน ให้กระเลิงนะไปเอาให้เนี่ย
ล้างมือเดี๋ยวน้ำมาด้วย
คือเนาะ พินทุรัตน์ครับพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือ <laughs> เออ ป้าหน่อยจะทำ ผัดพริกหยวกใส่ไก่โอ้อาหารไทยพัฒนากับป้าหน่อยนะครับอาหารลาวพัฒนาปานใด
พอแล้ว
อะไรแม่ไปลวกผักให้มันแล้วเป็นก็เลิกนะแต่จะไม่เฮ็ดตัวนี้นะ หม้อมันเดือดแล้วเฮ้อลืมเบิ่งกันพี่น้อง ว่านี่ ได้หนูมาตัวนึงครับอยู่หม่องเขาย่างเมื่อวานนะครับ ก็เลยมาหมักตากแดดเลยครับ บ่หมักกัน ทอดแล้วหมักให้มันแห้งสิตากแดดแล้วให้มันแห้งสิเอามาทอดครับพี่น้องไม่ใช่เอามาอบครับพี่น้อง หนูพุกใหญ่ครับ หอมอันนี้อันนี้สิหมักใส่อัน กระเทียมตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ใส่เครื่องปรุงออกไปครับ คือกันกับหมักหมา <laughs> นะครับพี่น้องให้มันหอม ปกติเขาว่ามันสิกุยนะแต่ว่านี่ เดี๋ยวจะไปตากแดดก่อนไม่ให้มันกุยนะพี่น้อง ต้องใส่ตะไคร้ครับพี่น้องไม่ให้มันกุย <laughs> เขาแต่ละมือเลยพี่น้องประหยัดพี่น้องเอ้ย บ่แม่นจังนะครับตื่นตื่นสายที่นี่แต่ปกติสิกินข้าวเช้าซุมื้อนี้ บ่ได้กินข้าวเช้าจักมื้อพี่น้อง ตื่นขึ้นมามีแต่กินข้าวเที่ยงอย่างเดียวพี่น้อง อืม เฮ็ดกับข้าวคาบเดียวแล้วแลงเลย <laughs> ป้าหน่อยกำลังเริ่มหั่นแล้วอืม
ประหยัด ประหยัดช่วยกัน
อืม บ่แม่นบ่แม่นประหยัดดอกตื่นครับตื่นสายมันหนาวนะครับพี่น้องจักสิตื่นหยังแต่เช้าครับอืม
ป้าหน่อยอิ่มไปรอบนึงแล้วนี่นี่รอบสอง
อืม กิน ฮะ กินอะไรรอบแรก
ขนมปัง
โอ้
มีขนมปัง
ฝรั่งหน่อยแล้วบัดนี้อืม
เรียบร้อยสามแผ่นแล้ว นอนแล้วดูหนังต่อ
ผัดพริกหยวกใส่ไก่ว่าซั่นพี่น้องไก่บ่แม่นไก่ขาไก่โลตัสพี่น้องอืม
ไก่โลตัส
ไก่โลตัส
กินของห้างนั่นแหละ
มา มาเบิ่งกระเลิงแล้วกระเลิงสิเฮ็ดหยังบัดกระเลิง
ลวกผักกินกับบันหมกปลาบ่ก็เอง
ผักอิหยังล่ะกระเลิง
ผักขม
โอ้ผักขมเปื่อย <laughs>
มันเปื่อยดอกเข็มลงมึงยาดิ
เบื่อเลยกระเลิงเอ้ยเอามันสุกกระเลิงเลยเบื่อเลยเบื่อผักเลย
มันบ่เบื่อดอก
เบื่อผักเบื่อหญ้าโอ
ผักนี่เก็บได้อยู่
้ย เมื่อเช้านี่ก็บอสอันไล่ลงไล่กลุ่มเลยพี่น้อง YouTube ครับ รายได้ลดลงเลยบัดนี้ครับเพราะว่าปีใหม่โควิดเข้าแล้วเขาถอนทุนออกครับพี่น้อง โอ้ย มีแต่แนวขัดขวางรายได้ <laughs> จักสิหาหยังกินบัดนี้พี่น้อง YouTube ก็ อันโฆษณารายใหญ่เขาก็ถอนหุ้นหุ้นออกหลายแล้วพี่น้อง อันเพิ่นว่ายอดคนเบิ่งหลายๆก็ของเพิ่นก็เงินก็บ่ขึ้นว่าซั่นนะ เงินลดลงว่าซั่นนะครับโอ้ย ขนาดช่องใหญ่คนเบิ่งหลายๆยัง ยอดเงินน้อยแล้วอั่นช่องน้อยๆคนเบิ่งน้อยๆสิแฮ่งสิบ่มีเงินบัดนี้พี่น้อง <laughs> อ้าว มีบ่มีก็สร้างบ่เฮ็ดไปตามอันนี้นะครับพี่น้อง เขาพาเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดไปตามเขานี่ล่ะ เอาเบิ่งขั้นตอนจักหน่อยนะจะเบิ่งเวลาเฮ็ดนะครับเนาะพี่น้องเนาะเอาจวดจาดฟัดบึ้ม
มาพี่น้องมาเบิ่งลุงตู่ พิธีการมัก
ว่าใส่ ว่าใส่ก็เรื่องเฮ็ดก็เรื่อง
มักยังพอนี่
เฮ็ดบ่กระเทินเรื่อง
มักยังนี่
อาเสียทำมาแล้วก็บ่แล้วเด้อ
เฮ็ดยังอั่น
ฮะก้อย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 
มกยัง มกยังมกยัง
ฮะ
มกยัง
หมกเนื้อ
มกเนี่ยคือมกปลานี่เกี่ยวลอยอยู่นี่ ปลาดตัวเนียนคักคุณ
อาเสียทำมาแล้วก็บ่แล้วก็เรื่องอ้าวพี่น้องมาเบิ่งครับนี่
ปลาสามสี่ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ศูนย์ไม่ใช่ภาพครับศูนย์ไม่ใช่ภาพ ปลาใส่แล้วก็ข้นมันครับพี่น้อง
สูตรเมียภาพแล้วเอาสูตรเมียภาพไม่เห็ด
มีน้ำบ่ลูกลูกน้อย
ฮะ บ้านน้อยสิควบอันขัวปลาซะก่อนเด้พี่น้องมันสุก อันนี้ใช้เคียงแล้วมันสิบ่คาวบ่
หมกหม้อเอาหมกหม้อก็ใส่เคียงที่พี่ก็ไปตั้งไฟนอนจากหน่อย
แม่นบ่
หมกหม้อ
น้ำตาลนะพี่น้องน้ำตาลนะครับ ใส่น้ำ
ตัวเนียนคักเนาะคุณนะ
ใส่น้ำตาลจักหน่อยครับไม่ใส่หลาย
นัว
แป้งนัว
แป้งนัว
อืมไม่ใช่ภาพว่าแป้งนัว
<laughs> คือเลยแป้งนัว
แป้งนัว
อันนี้ยังครับครับ
อันนี้อิหยังนี่
ปลาร้าปากดำครับ
ปลาร้าปากแดง
โอ้ปลาร้าปากแดงเนาะ
แม่น้อยกำลังหั่น
ไก่
ไก่โหเฮ็ดจั่งซี้ทันดีกว่ามันยังเห็นเบิด เนี่ย
ชำแหละไก่เป็นชิ้น
เสร็จแล้วครับเครื่องปรุงเสร็จแล้วครับ
คน
คนพี่น้อง โอ้น้ำมันสน้ำ
น้ำล้างครกเหรอน้ำเปล่าใส่ล้างครกให้
เราไปจอตอนน้ำอยู่ไหมนี่เลย
มีน้ำอยู่ข้างหลังไอ้นอนอยู่หม้อ หม้อเล็กนะหม้อเล็กเมื่อกี้จะมัน
นี่ถังไหน
นี่น้ำมะเล็กอยู่เนี่ยเทใส่แล้ว
น้ำกิน
เนี่ยน้ำ
มาเบิ่งรูปร่างส่งมาดู
น้ำไม่ได้ใช้น้ำเก็บนะ
เบิ่งร่างทรงมันนี่
เออพอแล้ว เอานั่นคนๆแล้วก็เทลง
คนตะรวยตะรวย
แล้วครับนี่ใส่ละพัก
นี่น้ำล้างครก ตั้งหม้อเลย
โอ้พอพอเลย
ตั้งหม้อเลย
มันจะไม่ไหม้หม้อคือน้ำน้อยเลย
ไม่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 
เบิ่งเรื่องปลา
บ่ไหม้
เปิดไฟอ่อน
งามก่อน
บ่ไหม้
เปิดไฟอ่อน
เรื่องปลางามคนคนแล้วพี่น้องให้มันเข้าเนื้อเข้าเนื้อเข้าหนัง คือมันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อนนะพี่น้อง
เบิ่งคนคน
น้อยเอามีดอิโต้มาดูหน่อยซับไก่
มันจะพักใส่ได้แบบ
ข้าว
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวปลามันสุกก่อน
ปลาซุปก่อน
ไม่ คืออะไรภาคแล้วพักเสื้อเลย
สิมาเฮ็ด
ใส่ละปิดหม้ออ้อๆไว้บ่
ใส่ใบมะกรูดแล้วมาหน่อย
คนสกลบ้านมิ่นบ่ได้เด้
โอ้ยน้อยบ่ใส่ใบมะกรูด
อืมแม่โอ้ย
ใส่บักกูดที่หลัง
พิสูจน์รูปหน่อย
ใส่ล่างเบิดแล้วบัดรุ่น
สดๆจากไร่มะกรูดให้มันหอมพี่น้อง เมื่อไรไปใช้ต่อปะหน่อยที่เขาเยี่ยมเราไปใช้
นอน
นอน
ไม่ได้รอบเลยเนี่ย
อืมนรอเฮ็ดหยัง
รอ
อยู่บ้านจักมื้อสองมื้อแหน่
พรุ่งนี้จะพาแล้ว
อยู่บ้านถึงมือสอง
ไปหา
อ่า
มือ
จ่ายงวดพรุ่งนี้
ก็เลิกน้อยก็คือไปเลย
สิเบิดเวลาแล้วปิดไว้ก่อน บัดข้างหม้อบัดนี้
ไฟร้อนพี่น้อง อ่ะ
ตะพี่ติโย
ต่อไปก่อน
ต้มไว้ก่อนพี่น้อง
ฝาปิดหม้อครับฝาปิดหม้อ
ว่าปิดหม้อพี่น้องลุงตัวสูตรได้ละมาเฮ็ดนี่บัดนี้เอา
สูตรไทยสกลครับเนี่ย
อืมบ่แม่นหมกปลาไก่ใต้น้ำเด้
เขาห้องไว้ยังก็
หมกหมกปลาใต้น้ำ
เออ เอาป้าหน่อยไปเลยป้าหน่อยไปนะครับอืม
ป้าหน่อยเฮ็ดหยัง
ไก่นี่จะไปผัด
อาหารไทยเพิ่น
ล้างแล้วเรียบร้อย
โอ้เวลาเราหมดเลยแป๊บเดียวนะโอ้ย อ้าว หลังจากที่บ้าน ซอยอัน หมูซอยพักเตรียมของเรียบร้อยครับจวดจ้าดฟาดบึ้มนะพี่น้องหมดเลยครับอืม ใส่กระเทียมเข้าไปครับพี่น้อง ใส่พริกลงไปจักหน่อยครับ พอกระเทียมมาได้ทีแล้วก็
อะไร
ไก่ลงครับพี่น้อง
คั่วไก่ให้สุกก่อน คั่วไก่ใส่พริก
แซ่บๆครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อมานี่กินข้าวเช้านำกันครับ
ขอเที่ยง
เออ
เขาเสาเขาเที่ยงเขาแรกปนกันโลด
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงบ่แม่นข้าวเช้าข้าวเที่ยงครับนะครับ
เขาแรกปนกัน
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวจะเลื่อนอาหารอยู่ หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว กระเทียมกับน้ำมันนี่เนาะมันถือกันแล้วมันหอมเลยนะพี่น้อง ลุงน้อยทอดไข่ให้พ่อกินจะได้ไหมลุงน้อย
โอ้ยเห็ดหลายอย่างพอเอ้ย
อยากกินไข่ไม่ได้กินไข่หลายมื้อแล้ว บ่หลายบ่บ่หลายอย่างหรอกสองอย่าง
ไปมือจะไปวันก็กิน
กินตอนไหนก็ยังไม่ได้กินใช่ไหม
วันก่อนก็กิน เมื่อวานยังเสาร์นี่ก็กินอยู่บ่
คล่องเลยป้าหน่อยเนาะอืม
ปล่อยไว้
<laughs>
ปล่อยไว้เพราะว่าเป็นข้อไก่กระดูกไก่มันจะไม่สุก
อืม เออ นี่ก็ปล่อยให้มันสุกจังหน่อยครับพี่น้อง
สูตรเราต้อง ใส่เครื่องก่อน
ว่าเอ้า
ใส่เครื่องก่อนอันนี้เพราะอะไร
มันมีบ่น้ำมันหอยนะลองดูขวดหอยดู
นี่ขวดนึงอ่ะไหนล่ะคนละขวด อืม
ซอส ฝาเขียวน้ำมันหอย อืม ใส่ปลาร้าปากแดงบ่เนี่ย
ไม่ใส่
บ่ ใส่เห็นอย่างมัน
<laughs> คือเลย
สูตรแม่สุภาพ
เออ <laughs> อืม ผงนัว
เก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยว
อืม
มันเรียบร้อยก่อน
เอา น้ำตาล โอ้ยหอมหอมหอม
เดี๋ยวจะใส่น้ำคั่วไว้ทีนี้ เพราะไม่งั้นไก่จะไม่สุก
คน คนให้มันเข้ากันพี่น้อง
นะ ไก่มันจะไม่สุก
อืม มันจะกระทายใกล้มันสุกหอมเครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุงให้มันหอมๆนะครับ
สูตรเด็ด เหยาะน้ำนิดนึง
อืมก็ตามไป
ให้ไก่มันสุกให้มันอ้อๆอยู่นี่ทีนี้ปล่อยไป
อ่า
อืมอ่าทีนี้ เราค่อยผัดใส่ผักทีหนึ่งต้องให้ไก่สุกก่อน
อืม อืม
เพราะว่าถ้าเราผัดเลยไก่มันจะแดงมันจะไม่สุก
เออ
ร้อยทั้งร้อย เห็นไหมนี่เห็นไหมขนาดเราผัดตั้งนานแกะเข้าไปเห็นไหมนี่มันยังแดงอยู่เลยน่ะ
เออเอา
น่ะเห็นไหมน่ะ สังเกตดูก็ได้ไก่ถ้ามันนิ่มอยู่นะเห็นไหมนั่น นั่นเราเลยต้องใส่น้ำเพราะมันไก่มันมีกระดูกนะไม่ใช่แต่เนื้อธรรมดา
อืม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมน่ะ
อืมเอา
ดูหม้อสิหม้อก็เดือดร้อนๆเลย
เดี๋ยวทั้งครึ่งเดี๋ยวทั้งล่าง
เนี่ยเราต้องเอาให้ไก่สุกก่อนเรา
เปิดหม้อลูกน้อยเอาผักใส่ลูกน้อยเปิดหม้อด้วยดิ ปลาใต้น้ำเฮ้านี่มาจากไหนเนี่ย
ปลาใต้น้ำมา
เออ
เปิดบนรูปหม้อนี่เป็นจังไง มันใหม่เลยโอ้เอาผักใส่ผักใส่
พอดีเอาผักมาลง
พอดีแล้วผักใส่เลย โอ้นี่ก็หอมครับ
เอาผักมาลงแล้วก็เก็บ
โซลงไป อืม โอ้ยหมกผักกับหมกป่าเนาะบัดนี้พี่น้อง
เดี๋ยวมากันนั่น
กินก็สีจากเข้มๆมากิน <laughs> เออ
ว่าแล้วอย่าทำเค็ม
คือใส่ปลาแดกจักหน่อยหนึงนะอันนี้กำลังฮ้อนครับพี่น้อง
นี่นะก็
บัดนี้พอไก่ได้ที่แล้วพี่น้องมันก็เอาผักมาใส่ไปนะครับ
ผักเยอะหน่อยนะ
ผักเยอะๆอย่างนี้แล้วมันแซ่บ
เพราะว่ากินผัก
ส่วนมากก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ละไก่กินแต่ผัก อืมโอ้ย คือ <laughs> มาแล้วมาตื่นแน่
ไก่ก็สุกแล้วนะ
เจ๊กรไปทางไหนเนาะเจ๊กรเนี่ยไม่ได้แซวเจ๊กรหลายหลายวัน <laughs> โอ้ยคือแล้วพี่น้องคือแล้วคือแล้วหอมแล้วหอมแห้งหอมใส่ผักเข้าไปครับ อืม
อืม
ขณะนี้เวลาเที่ยงพอดีครับพี่น้อง วันนี้พบกัน วันอาทิตย์ ที่สามครับพี่น้องวันอาทิตย์ที่สามเดือน มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ หลังจากตื่นนอนมากะหาโมงนะพี่น้อง ตื่นขึ้นมากะหาอยู่หากินกันไปเลยครับพี่น้อง เขาเศร้านี่คือเขาเที่ยงครับ มันหนาวนะพี่น้องปกติแล้วก็สิตื่นตอนเช้าอยู่แล้วนี่มันหนาวแล้วโอ้ย นอนโคตรนอนขอดอยู่ครับพี่น้อง อ้าว
ชิมก่อน
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาชิม
ชิมหมดเลยพี่น้อง
เสร็จแล้วนี่ นัวแล้ว
อืม จางว่ะ
ไม่จางหรอกเดี๋ยวใส่น้ำปลาไม่เกลือไม่ได้ใส่น้ำปลา อืม
อืมเรียบร้อยพี่น้อง
เรียบร้อยตักใส่จานก่อน
ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ หมกปลาพี่น้อง มาตักใส่จาน เจอกันหมดแล้วครับมองกินข้าวไปกินน้ำแล้วพี่น้องเด้อ มาตามมาพี่น้อง รวบรัดตัดตอนให้พี่น้องไอ้บาทเนี่ยมาได้บาทครับ
โอ้ยเด้อมาเด้อค่ะเด้อ
โซ่ยได้เวลาโซ่ยแล้วพี่น้อง น้ำกันสุขุสุขคนนะครับเด้อครับเนี่ย
ได้เวลาโซ่ยแล้ว
แซ่บๆนัวๆครับ
โอ้
คือโอ้ย อิ่มแล้วทางนี้ <laughs> กินแต่น้ำอิ่มน้ำเอื้อกเลยนะครับพี่น้อง
อืม กินมันรู้เข้มบ่
จะเลื่อนอาหารแล้วจะเกลิงปุ๊ย พุ่งนาน <laughs> ขนาดกินมื้อละสองเวลาได้พี่น้องนี่ใครกินสามเวลาแล้วมึงเราตายแล้วแต่มึง ขุนเป็นขุนแบบนี้ อ้าวฮึบ
กลัวมันร้อน
ภรรยาจะน้อยแน่อืม
เขาก็ฮ้อน
อืม
ไม่แห้งล่ะ
กระเลิง
อืม ไม่เค็มไม่เค็ม
ไม่เค็มเหรอหมกปลาเป็นไงหมกปลานะ
ปลาไม่เค็มไม่เค็ม
อันนี้หมกปลาสูตรเป็นไงภาพอันนี้ก็ ผัดไก่ใส่พริกหยวกผัดพริกหยวกใส่ไก่ครับพี่น้องเนี่ย แซ่บๆยั่วๆครับ
อืมมาด้วยค่ะเด้อ
เป็นอะไรก็เรื่องแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่บ่เข้ม
ส่วนแน่ส่วนแน่ เดี๋ยวท้องแตกตายเด้อ เอา
มาเด้อ
ส่วน ส่วนเป็นบ่
พี่น้องทุกคนทุกคนนะครับจานหน่อยบ่ยังตู่
เออ
เพิ่นครับแม่หน่อย
อืม
มันกินน้ำกันแซ่บแซ่บ
อืม
ไหนมีบ่
ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงปนกัน
อืม
นะ แซ่บๆยั่วๆ
มาจะค่ำนะลุงตู่ก็กินจะค่ำกันนะพี่น้องเด้อขออนุญาตจะหน่อยครับ กินแล้วก็นอนต่อครับพี่น้อง ตายคาโควิดอยู่นี่แหละให้มันตายคาโควิดอยู่นี่แหละ ไม่ได้ไปไสมาไสอยู่นี่แหละ
นั่นเห็นบ่
อืม
มาหาน้ำมาให้ฟัง
กินที่บ่ทอดไข่
มาพี่น้องมา คนเทได้หน่อย
นรกแมงดา
อืม
หนักปานนั้นมัน
แซ่บครับ คือลกแมงดา โอ้ย แซ่บแซ่บมันเป็นน้ำหิวเข่าวบ่มันคือแซ่บนะหรือว่ามันแซ่บอีหลีเนี่ย มา อืม
อืมโฆษณาโดนแท้
อืมอืม
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
มาเด้อแซ่บเด้อ
อืม
แซ่บเด้อแซ่บเด้อมาเด้อ
อืม เจ้าลืมหยังบ่พอ
นี่เหรอ
ลืมผักมากินกับอันนี้
เออไปเอามาปะ อืม อืม ครับ
อืมลวกผักขม
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสำหรับเรื่องขอบคุณของพวกเราครับจะมาติดตามรับชมครับ ไม่ได้จากโดดนะจะน้อยครับพี่น้องจากเป็นยังไงแล้วปกติถ้าคลิป เวลาเดินซ่าซ่ามันแบบเวลาเดินไวๆนะ เบื้องแรกมาแล้วก็ให้อยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนนะครับเด้ออย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์
อืมเอานรกแมงดา
เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงตู่ให้คลิปต่อไปนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปสุขสุขคนครับอ้าว
ใส่เกลือไหมเนี่ย โอ้ย นัว
บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ